เอาคนครับครับครับดีๆครับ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 ดีครับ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 ดีๆครับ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 
สวัสดีครั
ครับดีๆครับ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 
บ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่แม่ทุกคนครับ
ดี ดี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 
สวัสดีครับแม่แม่พ่อพ่อ FC ทุกท่านทุกคนครับ
นะต้องรอยยิ้มด้วยบนสูง
มาพบกับเด็กชายมงคลผู้น่ารักครับ
สูง เอาเลยสูง
เด็กชายดาวมงคล
บน ยิง เอา
<laughs> ผู้มีของกินในหัวใจ
ดี ครับสวยๆยิ้ม
<laughs> ครับก่อนลูก
ครับ
เสียง
เอาบนกวักน้ำกวักกวัก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาครับสวยๆครับ
ครับก่อน
บ่ต้องนอนบ่ต้องนอนเลยลุก
เปื้อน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 
เพื่อน ก็ได้ต้องตัดอย่างนี้ครับเสียงนะ
ครับก่อน
เอา ฝึกไว้จะได้ไปกัน
ไปดูดูดูหนูจะไปกราบพระอาจารย์ที่วัดอารามหลวงไงลูกทำดีๆกราบครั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 บ
ครับครับ ครับ ครับเอา ลงออกลงออก
ครับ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 โอ้กราบแบบนี้นะโอ้
ครับ อะไรวะ
ทำทุกอย่างนะลูกเพื่อให้อาจารย์หลงเสน่ห์หนูนะรู้ไหม
จะเป็นเด็กวัด
จะได้ไปบ่อยๆรู้ไหมลูก
โอ้ยเนาะ
เปื่อนมืด
ลุกขึ้นลุกขึ้น เอา
เจอท่ากบไม้ตายพระอาจารย์ต้องตกหลุมรักแน่นอน
เอา เดี๋ยว
ท่ากบคือท่าไม้ตายหนู
ท่านี่มึงมา ยังก่อขึ้นไว้ยังก่อไหวเป็น
สวนสนาม
สวนสนามเอา
ไหนลองสวนสนามดูซิอ้วน
เอาอย่าบังคับนะเว้ยนะ
เอ้ยไหนก็สวนสนามยังไงลูก
เอาลุกเอา ลุก
หนึ่งสอง
ลุก
โอ้
มา หนึ่งสองสาม
โอ้
เอาหนึ่งสองสาม
โอ้
หนึ่งสองสาม
โอ้
หนึ่งสองสาม
เออ
หนึ่งสองสาม
เออ หนึ่งสอง
สาม
เอออ่อนน้อมถ่อมตนครับเวลายกผมต้องนั่งด้วยเออ เก่งเก่ง
หนึ่งสอง
เออเก่งลูกเก่ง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 
หนึ่งสองสาม
เก่งลูกเก่งเก่งเออเก่งลูกเก่ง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 เอาอีก เอาของกินก่อนเอาของกินก่อนพ่อ เราต้องฝึกไม่พ่อเราต้องฝึกกับปูนนี่แหละเพราะว่าที่วัดมีแต่ปูน ไหนไหนหันกลับมาทางนี้ เดี๋ยวแม่ไปอยู่ทางนู้น อุ้ยเก่ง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 
ด้าน หน้าด้วยนะ หนึ่งสองสาม
เออ
ยกมองขึ้นด้วยยกมองขึ้นด้วยมันจะได้รอ
เออหนึ่งสองอึ๊บ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามมา หนึ่งสองสามมาเลยมา หนึ่งสองสามมาเลย มาหนึ่งสองสาม มา หนึ่งสองสาม
เออ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
เออ
อีก
เออ
มาอีกมาอีกนะ หนึ่งสองสามมา สองสาม
เออ
ด้วย
เออ ลืมข้าวลืมข้าวลืมข้าว
หนึ่งสองสามนอนลง วน ลง
ยกเดินไม่ได้แหละพ่อ
หนึ่งสองสาม มามา
ไม่ถ้าเดินจะไปได้นะ
อะไรนะ
ถ้าเดินจะไปได้ไง เดินเอาไม่ต้องนั่งแบบนั้นไงจะไปได้เพราะว่า
อ๋อจะสีเหลือง
ถ้าว่าเท่ก็จริงแต่ว่า
มาที่แล้วมาแบบ ต้องแบบคนละอย่างเนาะ
เออเอา
หนึ่งสองสามมา หนึ่งสองสามนอน มาอีกหนึ่งสองสาม มามามา มามาหนึ่งสองสาม ครับหนึ่งสองสามลง หนึ่งสองสาม
คนเปียกคนก็เลยขั้นซื่อๆดอก เอาไหมแม่ตั้งลำมาไหมตั้งลำมาไหมโอ้ยเนาะ
มา
ใส่ตั้งลำทั้งไหน โอ้ดูพุงนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมานี่ก็อัดเข้าไปอีกนะคะไม่มียุบเลย สุดยอดมาก เด็กชายตาเด็กสมบูรณ์
หนึ่งสองสามบน มาดิมา มาดิมา มาเร็วหนึ่งสองสาม มาดิมา
ผมคันครับพ่อผมคันครับ
หนึ่งสองสามมาดิมานับ
มีสลับขาด้วยนะคะ FC
สองสามมาดิมา
ดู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 
มาดิมา หนึ่งสองสามมา
อยากให้ผมทำต้องเอาทุเรียนมาแลกสิครับ
สองสามมาดิมา
ทุเรียนมาแลกสิครับพ่อทุเรียนมาแลกสิครับ ในที่สุดพ่อก็ต้องเอากล้วยไปหลอก <laughs> ไปหลอกล่อผมเหมือนเดิม
หนึ่งสองสามบน เอ้ย อันนี้สองสามอีกฮะ หนึ่งสองสาม มาเลยไหมหนึ่งสองสาม เอ้ย สองสามฮัลโหลครับ เอ้ย มาเลยไหมหนึ่งสองสาม
ยังไม่เก่งไง เพิ่งสอนกันเมื่อวานจะให้เก่งเหมือนมืออาชีพได้ไง
เมื่อวานอยู่ใส่กำลังเห็ดนี่เอ้ย
กันเพิ่งสอน
เอ้ยมาเลยไหม
ตอนเช้าเนี่ยนะ
เอ้ย
โอ้ยเราก็นึกว่าแอบสอนกันตั้งแต่เมื่อวาน
เอ้ย
โอ้จับจูดตัวขนาด
มา หนึ่งสองสามเอ้ย
จับจูดเพื่อกล้วยตัวขนาด
มาหนึ่งสอง้สาม
โอ ย
เอ้ย
พอเพิ่นเห็น
มาหนึ่งสอง
พ่อเขาเห็นนะคะเห็นว่า
เอ้ย
เอากล้วยมาแล้วน้องดาวทำได้ก็เลย
หนึ่งสองสามเอ้
เรียกให้แม่มาถ่ายคลิปให้
ย
FC ได้ดูนะคะ โอ้
เอาตอนที่ทำไปเฮ็ดได้มื้อนี้
มือเนี่ยเก่งกว่านี้ ฝึกวันนี้ได้แค่นี้พรุ่งนี้ก็เก่งกว่านี้อีกนะลูกนะ โอ้เก่งมากเก่งมากครับหนูเก่งจังเลย ไหนจะมีอะไรไปโชว์อาจารย์อีก มีอะไรดีๆมาโชว์ครับ
หนึ่งสองสามเอ้ย หนึ่งสองสามเอ้ยมาหนึ่งสองสามเอ้ย หนึ่งสองสาม เอ้ยหนึ่งสองสาม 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 เอ้ยหนึ่งสองสามมาไหม หนึ่งสองสาม เอ้ย สองสาม เอ้ยหนึ่งสองสามมาไหมหนึ่งสองสาม เรียกมาหนึ่งสองสาม เอ้ยหนึ่งสองสามมาเลยไหม หนึ่งสองสามเอ้ยมาเลยไหม หนึ่งสองสามเอ้ยหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เอ้ย เอ้ย
เก่งครับเก่งครับโอ้โห
เอามา
สุดยอดมากเลย
เก่งแล้วเลย
เก่งจังเลย
เอา
ลูกชายใครว่าเก่งจังเลย
หนึ่งสองสามเอ้ย สองสามไปเอ้ย หนึ่งสองสามเอ้ย สองสาม เอ้ย หนึ่งสองสามมาเลยไหมเอ้ย หนึ่งสองสามมาเลยไหมเอ้ย หนึ่งสองสามเอ้ย มาเลยไหมหนึ่งสองสามเอ้ยหนึ่งสองสาม เอ้ยหนึ่งสองสามเอ้ หนึ่งสองสามมามา หนึ่งสองสาม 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 มามาหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามมามา หนึ่งสองสาม มามา หนึ่งสองสามมามา มาอีกมามา หนึ่งสองสาม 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 มามาหนึ่งสองสาม มามา หนึ่งสองสามนอนลง จับนั่น สองสาม หนึ่งสองสาม มาอีกมาหนึ่งสองสามมามา มามามา เฮ้มามาหนึ่งสองสามเฮ้ หนึ่งสองสาม เดี๋ยวมามา
เก่งครับเก่ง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 จำไว้อย่าหลงอย่าลืมเด้อลูกเด้อ เก่งมากครับเก่งมากครับ
เฮ้ยมา มามาเอ้ยมาอีกมามาเอ้ยมาดิมา เฮ้ยมาเอ้ยมามา เด็กมาดิมามา เอ้ยมาดิมา เฮ้ย ยังมายังมายังมามาดิมาเอ้ยมา มามามา เอ้ยเฮ้ย เอ้ยมาดิมาเอ้ยเอ้ยมาเอ้ยมาดิมาเอ้ย มาเอ้ย
บอกให้เดินพาเหรดกลับกลายเป็นเต้นสองขาไปซะงั้น โอ้ยลูกชายคุณเชื่อฟังมากเลยตะเลินโอ้ยลูกชายคุณเก่งมากเลย
มาดิมา
เชื่อฟังคุณมากเลยดูนะฮะจากให้เดินสวนสนามกลับกลายเป็นเต้นฮูลาฮูปสองขา
เอ้ย เอ้ยมาดิมา
โอ้โห
เอ้ย
โอ้โห
พี่มา มาอีกเอ้ยมาดิมา
เก่งมากเก่งมาก
มาอีกมาอีกมาเอ้
ทำได้สองอย่างในเวลาเดียวกัน
ย มาดิมา มาดิมาเอ้ยมาดิมาเอ้ยมามาเอ้ยมามา
โอ้
มาอีก เอ้ยมาดิมา
แค่นี้ผมก็น่ารักแล้วครับ
มาดิมามา อีก เอ้ยมาดิมาอีกหนึ่งสองสามเฮ้ หนึ่งสองสามเอ้ยอีกมาดิมาเฮ้มา หนึ่งสองสามเอ้ยมาอีกมาอีกมา มาอีกเอ้ยหนึ่งสองสามมา เอ้ย มาดิมามาเอ้ยมาอีกมาเฮ้นอนลง เอ้ยมาอีกมา เอ้ยมาอีก เอ้ยมาอีกมาอีกมานั่งลงจับเอ้ยจับลงจับ จับลงเอ้ยมาอีก มามาจับลงจับลง จับเอ้ย อีกมาดิมา อีกมาดิมา เอ้ยมาอีกมาเอ้ยมาอีกมาเฮ้ยมา มา อีกเอ้ย
เก่ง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 แล้วครับ
พอรอบ
เก่งแล้วครับเก่งแล้วครับ
มา มาดิมาเอ้ยมาอีกมาดิมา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  มาดิพี่ เอ้ยพี่มามา พี่เอ้ยมาดิมามา ยังไม่อีกยังไม่อีกหมุน หมุนเลยหมุนไป มาดิมาเอ้ยมาดิมา พี่ มาเอ้ยมาดิมา พี่เอ้ยมาดิมา เอ้ยเดี๋ยวนะมาดิมา เอ้ยมาดิมา เอ้ยเดี๋ยวมาเอ้ย มาดิมา มาดิมาเอ้ยมาดิมา เอ้ยมาดิมา เอ้ยมาดิมาจับลงจับจับลงหมุนลงหมุน จับเอ้ย มาดิมา จับลงเอ้ยจับลงจับลงลง จับเอ้ย มาดิมา เอ้ยมา เอ้ย มามา เอ้ย มาเอ้ยมา เอ้ยมา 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 มาหนึ่งสองสามหนึ่งเอ้ยมา หนึ่งสองสามเอ้ยมา มาเอ้ยมา เอ้ยมา สองสาม เอ้ยมา เอ้ยมาเอ้ย เอ้ยมาหมุนเอ้ยมา เอ้ยมา นี่ เอ้ยมา เอ้ยมานี่มาเฮ้ย พี่มา มาหมุนมา หมุนมาหมุนหมุนเอ้ยมานี่มาเฮ้ย มานี่มาเอ้ยพี่มามา มา เอ้ยมานี่มาพี่มา มาเอ้ยมานี่มาเอ้ยมานี่มาเอ้ยเอ้ยครับ
โอ้โหเก่งมากครับเก่งมากครับถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะแม่แม่ซีก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเข้ามาเยอะๆนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องดาวมงคลของเรานะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ สวัส
จับไปแล้วคีรับ
ด ครั
จับลงจับจับลงดีครับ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 เสียง
บ
ครับ